ว้าวุ่นเลย เพจหาคู่ใช้รูปฟิลิปป์ ลาม และมิเชล บัลลัค หลอกสาวโอนเงินแสน อ้างเป็นนักธุรกิจ ข่าวที่แอดจะหยิบนำมาเล่าในวันนี้นะครับ จะว่าไม่เกี่ยวกับกีฬาเลยก็คงจะไม่ใช่ ยังไงก็ลองมาฟังกันดูนะครับ คิดซะว่าฟังเพลินๆกันแล้วกัน โดยเรื่องนี้นะครับเป็นที่ร้อนแรงอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับเมื่อวานนี้วันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาเพจโหนกระแสนะครับได้มีการนำเสนอข่าวนี้ ซึ่งก็ได้เปิดประเด็นสร้างความสนใจในวงกว้างขึ้นมาเลยนะครับ หลังเหยื่อหลายคนเผยว่าถูกโค้ชที่รับหาแฟนฝรั่งลวงเอาเงินไปกว่าคนละ สามหมื่น บาท เรื่องราวนี้เริ่มต้นมาจากเหยื่อหลายคนนะครับได้ไปร้องทุกข์กับทนายเดชา ล่าสุดก็ได้มาออกรายการโหนกระแส เพื่อมาเล่าเหตุการณ์นะครับว่าโดนหลอกล่อยังไง เดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้ฟังนะครับ เพจที่เป็นประเด็นนะครับชื่อว่าเพจแม่สื่อออนไลน์ เจ้าของเพจเนี่ยชื่อว่าโค้ชพี่เล็ก มียอดผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ซึ่งก็เปิดหน้าตัวเองและแฟนฝรั่งชัดเจนนะครับ ลงรูปคนอื่นๆที่ระบุว่าเป็นลูกค้าที่ได้แฟนเป็นฝรั่งเป็นประจำ ซึ่งก็ทำให้เพจเนี่ยดูน่าเชื่อถือ ในเพจมีการโฆษณาว่ารับหาแฟนฝรั่งพร้อมเขียนไว้ว่า สกรีนเฉพาะฝรั่ง high profile ให้ลูกค้า ดูแลทุกขั้นตอนจนกว่าฝรั่งจะบินมายืนอยู่ตรงหน้าคุณ โดยที่โค้ชพี่เล็กนะครับจะยิง ad โฆษณาและทำคอนเทนต์บนสื่อโซเชียลต่างๆ เพื่อให้คนที่อยู่ตามกลุ่มหาแฟนฝรั่งเนี่ยได้เห็น พอเหยื่อที่สนใจทักไปหา โค้ชรายนี้ก็จะบอกว่าจะทำโปรไฟล์ให้มีค่าทำ เจ็ดพัน บาท จากนั้นเหยื่อก็จะเลือกว่าอยากได้แฟนฝรั่งระดับไหน เริ่มต้นที่ สองหมื่น บาท เป็นข้าราชการ สามหมื่น บาท เป็นนักธุรกิจ ห้าหมื่น บาท เป็นหมอและเป็นเจ้าของฟาร์มไร่ก็ประมาณ หนึ่งแสน บาท พอเหยื่อหลงโอนเงินให้โค้ชพี่เล็กก็จะทำเหมือนว่าไปสกรีนหาแฟนฝรั่งให้ แต่พอส่งภาพของชาวต่างชาติรายนั้นมาให้ ก็ดันเป็นอดีตนักฟุตบอลระดับโลกชื่อดังนะครับ ฟิลิป ลาม และมิเชล บัลลัก อดีตนักบอลทีมชาติเยอรมันทั้งคู่เลย เหยื่อหลายคนนะครับที่รู้ตัวว่าได้หลงโอนเงินไปแล้วว่าถูกหลอก หรือบางคนก็แค่ไปถามว่าทำไมรูปฝรั่งที่ใส่มามันหลอกเกินไป ซึ่งก็มักจะถูกโค้ชพี่เล็กเนี่ยวีนแตกใส่นะครับ ยกเหตุผลอ้างต่างๆนานามาด่าว่าทำตัวแบบนี้ฝรั่งไม่เอา แล้วก็จะบล็อกโดยที่ไม่คืนเงินให้ พอใครที่ไปเห็นนะครับโพสต์เล่าถึงโค้ชพี่เล็กตามกลุ่มต่างๆ โค้ชพี่เล็กก็จะออกมาไลฟ์สดด่าคนคนนั้น ให้ผู้ติดตามได้ฟังด้วยเหตุผลต่างๆ ทำให้ผู้ติดตามเนี่ยคล้อยเชื่อคล้อยตามตัวเอง เหยื่อในรายการส่วนใหญ่บอกว่าที่ยอมโอนเงินไปเพราะเศรษฐกิจฝืดเคืองอยู่ในช่วงชีวิตลำบาก ก็เลยคิดที่อยากจะไปอยู่ต่างประเทศเพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้ไปอยากหาแฟนฝรั่งแบบสุ่มเดาตามผับตามบาร์ก็เลยหลงกลตกเป็นเหยื่อ ซึ่งระหว่างรายการนะครับพี่หนุ่มกรรชัยนะครับก็ได้ฝากถึงชาวเน็ตในรายการว่ากรณีนี้ขอไม่ให้โทษเหยื่อนะครับ เพราะแต่ละคนก็มีเหตุผลของตัวเองในการใช้ชีวิต ซึ่งทนายเดชาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีเหยื่อมาร้องทุกข์แล้วเกือบสิบราย และคิดว่ามีมากกว่านี้ ใครที่ตกเป็นเหยื่อก็ขอให้มาร้องทุกข์เพิ่มเติมได้ กรณีนี้ผิดฐานฉ้อโกงประชาชน และทนายเดชาก็บอกว่าจะยื่นดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยนะครับ ซึ่งในเคสของมิเชลบัลลักและก็ฟิลิปลามเนี่ยทางเพจอ้างว่าฟิลิปลามทำอาชีพเป็นคนทำมูลนิธิ ส่วนบัลลักที่ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเควินก็เป็นนักธุรกิจชาวอเมริกัน ซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับก็มีความสนใจในเหยื่อที่หลงกลเอามากๆซะด้วย ประมาณว่าอยากแต่งงานกับสาวไทยจริงๆ สุดท้ายเรื่องราวจะจบลงเช่นใด หากมีการตรวจสอบว่าทางเพจมีความผิดจริงๆ เพจนี้ก็จะถูกสั่งปิดตัวลงและถูกดำเนินคดีอย่างแน่นอน แฟนเพจล่ะครับคิดเห็นอย่างไรบ้างกับข่าวนี้ลองพูดคุยกับแอดมินในคอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ